สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ คลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพรวมของท่านก่อนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาว ลัคนาและชาวราศีกุมภ์ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีพลังงาน บางอย่างภายในตัวดึงดูดคนให้เข้ามาหา เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ มีของดี มีณเมตตาอยู่ในตัวนะคะ คือท่านเป็นคนที่ ยิ่งทำบุญสวดมนต์ ยิ่งชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะเป็นคนที่เซนส์แรง ลางสังหรณ์แม่น รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นนะคะ และฝันแม่น อะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะสัมผัสและรับรู้ได้ล่วงหน้า นี่คือจุดเด่นของท่าน คนรักและเมตตา วาจาโดดเด่น มีข่าวดีจากการพูดคุยผลประโยชน์ ท่านใดที่กำลังพูดคุยผลประโยชน์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะประสบความสำเร็จ มีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ให้ท่านระมัดระวัง การตัดสินใจ ระวัง จะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านเจ็บปวดใจ เสียใจ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับงาน คนในครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง ใจเย็น อย่า อย่าใจร้อนวู่วาม ให้มีสติในการตัดสินใจและการใช้คำพูด เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของท่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ก็ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือน ทำอะไรอย่าประมาท ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมทุกเรื่องนะคะ ท่านมีเสน่ห์ โอ้ย มีเสน่ห์มาก ในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ คนโสดนี่มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเลยละขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือปิดกั้นตัวเองเท่านั้นเอง อ่ะเป็นอันว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะเอาล่ะเรามาฟังการงานของท่านกันบ้างแน่นอนค่ะการงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับท่านนะคะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้รับข่าวดีไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยข่าวรอคอยคำตอบเรื่องอะไรก็ตามเป็นเดือนที่ท่านจะได้รับข่าวในส่วนที่ท่านในเรื่องที่ท่านกำลังรอคอยอยู่นะคะเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตาม จะ ง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดแต่มักจะทำอะไรตามใจตัวเอง ชอบทำอะไรเหมือนเด็กนะคะอยากทำก็ทำวันนี้ไม่อยากทำก็ไม่ทำ อย่าทำเด็ดขาดนิสัยแบบนี้ไม่เอานะคะถ้าท่านกำลังทำอะไรอยู่ทำให้เต็มที่ละเอียดรอบคอบและรัดกุม พยายามเคลียร์งานให้จบเร็วๆเพราะมันจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามามีดวงได้รับผิดชอบงานที่ท่านไม่อยากรับผิดชอบมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องของการงานมีคนพูดจายั่วยุอารมณ์ท่าน และท่านเองก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหงุดหงิดโมโหง่ายให้ท่านระวังในสิ่งที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นโดยภาพรวมแล้วการทำงานของท่านฝีมือดีผลงานโดดเด่นนะคะไอเดียดีมากความคิดลื่นไหล ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามถ้ามีอุปสรรคและปัญหาท่านจะแก้ไขได้จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันได้รู้จักคนใหม่ๆได้เปิดหูเปิดตาได้ไปสถานที่แปลกใหม่ได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆจะมีการติดต่อผู้คนเพิ่มมากขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะคะงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะแต่อย่าทำอะไรตามใจตัวเองก็พอเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำงานอยากไปนั่นอยากไปนี่นะคะไม่เอานะช่วงที่กำลังดวงดีท่านจะต้องขยันนะคะอยากทำอะไรทำได้เลยถามว่าเหนื่อยไหมยังคงเหนื่อยเพราะว่าบางอย่างกว่าจะประสบความสำเร็จต้องออกแรงต้องใช้ความสามารถเยอะกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่างานจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามงานของท่านจะดีขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะอุปสรรคและปัญหามันก็มีตามปกติแต่ข้อดีก็คือว่าคนรักและเมตตาเหมาะแก่การพูดคุยต่อรองผลประโยชน์เหมาะแก่การยื่นเอกสารนะคะอาจจะเป็นเอกสารขออนุญาตนู่นนี่นั่นหรือเอกสารส่วนตัวขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศได้ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าท่านจะต้องตัดสินใจหรือท่านใดที่กำลังจะนำเงินไปลงทุน ดูให้ดีๆนะคะ ให้ละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจ ระวังจะได้รับข่าวที่คือระวังข่าวลวง ระวังข่าวที่ไม่เป็นความจริง ถ้าท่านคิดให้ดีๆแล้วตัดสินใจก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าเชื่อคนอื่นมากจนเกินไป ระวังคนจะทำให้ท่านเสียใจ ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังคนทำให้ท่านเสียชื่อเสียง ด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษ มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมาจากงานมาจากความสามารถที่ท่านทำ หลายท่าน เช่น มีดวงได้เงินพิเศษ มีกำไรพิเศษสำหรับท่านใดที่ค้าขาย นะคะ เพราะว่าท่านจะขายได้ มีมีดวงได้ออเดอร์แบบแปลกๆด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้กลับได้นะ และที่สำคัญ ถ้าท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครก็จะประสบความสำเร็จ เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะคะ มีดวงได้เงินแบบแปลกๆ ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ เช่น มีคนช่วยเหลือ support มีคนหนุนหลังด้านการเงิน หรืออยู่ๆก็มีคนให้เงินท่านใช้นะคะ มีเสน่ห์นะ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครพูดคุยได้เลยนะคะ จะประสบความสำเร็จ การเงินถือว่าเข้ามาดีพอสมควรค่ะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึง เพราะว่าท่านจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทอง หรืออาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว นะคะ ท่านเป็นคนหาแต่จะมีคนช่วยใช้ ให้ท่านระวังนะคะ ถ้ามีใครก็ตามมาขอกู้ขอยืม หรือว่าท่านจะช่วยเหลือใคร เรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะต้องดูให้ดีๆ ระวังจะโดนหลอกให้ช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าเขาจะนำเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริงมาบอกท่านนั่นเองค่ะ ให้ระวังการช่วยเหลือผู้อื่น ระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินด้วยนะคะ ระวังจะไม่ได้เงินคืน การเรื่องเงินเงินทองทอง ให้หลีกเลี่ยงการออกหน้าออกตาแทนคนอื่น อย่ารับผิดชอบเรื่องเงินเงินทองทองแทนคนอื่นเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีนะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมหวังดีกับคนอื่นรักใครรักจริงด้วย ให้ระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ ต่อมาท่านเป็นคนที่ชอบใช้จ่ายตามใจตัวเอง นะให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เงินเข้ามาดีแต่จะมาจากความสามารถของตัวท่านเอง มีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ แต่ก็ได้จากความสามารถของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้าจะนำเงินไปลงทุน ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้เท่านั้นนะคะ และอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเด็ดขาด นะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ ข้อดีก็คือว่าถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อ อยากจะไปไหนจะได้ไป จะได้เดินทางท่องเที่ยว จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากจะไปนะคะะโดยภาพรวมหมุนเงินได้ แต่อย่าเชื่อใจคนอื่นมากเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ท่านใดที่ยังโสดถ้าท่านเปิดใจนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆนะแต่ท่านยังไม่ไว้ใจหรอก ในช่วงระยะเวลานี้อชอบอยากจะคบหาแต่ยังไม่ถึงขั้นเปิดเผยนะคะคือแอบชอบมีความรู้สึกว่าแอบชอบใครบางคน กำลังซุ่มมองใครบางคนอยู่นะคะแต่ไม่เปิดเผยมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวอะหรือจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะว่าตัวของท่านค่อนข้างมีเสน่ห์จะมีพลังงานบางอย่างดึงดูดคนให้เข้ามาหาเช็คดูให้ดีๆนะคะระวังจะเจอกับคนที่โสดไม่จริงสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วเป็นช่วงที่ท่านมีความสุขแต่ระมัดระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยอยากจะเดินทางไปไหนกับคู่ครองคนรักท่านจะได้ไปนะถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปนั่นมานี่กับคู่ครองกับคนในครอบครัวสุดท้ายแล้วท่านจะได้ไปนะคะ ต่อมาสุขภาพของท่านเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะ ใช้ความคิดเยอะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะเจ้าโปรเจกต์เจ้าไอเดียและเป็นคนที่ขยันไม่ชอบอยู่นิ่งๆฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพให้ดีๆนะคะระวังความเครียดสะสมอาการนอนไม่หลับส่งผลให้ท่านนั้นร่างกายอ่อนแอลงนะคะระวังโรคเก่าๆที่ท่านเป็นอยู่จะกลับมากำเริบท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่ดูแลสุขภาพให้ดีๆหยุกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋านะคะเพราะท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างการทำบุญในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นการช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสตามสถานที่ต่างๆหรือ บริจาคเงินให้กับคุณตาคุณยายบ้านพักคนชราก็ได้นะคะบริจาคส่วนกลางนั่นล่ะค่ะ สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้จะเป็นกุศลแรงสำหรับท่านนะคะถ้ามีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าโดยภาพรวมแล้วท่านดวงดีนะคะแต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนยังคงเหนื่อยเพราะจะมีปัญหาเกิดขึ้นเช่นเคยค่ะแต่ทุกๆปัญหาจะมีทางแก้ทางออกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ